พิมพ์ไก่หางรวมหลวงพ่อปานสนันทเถระวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พิมพ์ไก่หางรวม อยู่ในกลุ่มพิมพ์ไก่ที่มีรายละเอียดคล้ายพิมพ์ไก่หางพวงมากที่สุด องค์พระอาจไม่สง่าผึ่งผายเท่าพิมพ์ไก่หางพวง แต่จุดเด่นคือฐานบัวสามชั้น ที่มีความวิจิตรงดงามมีเม็ดบัวถึง สิบเก้า เม็ด ลายหางยันตัว มะ มีเสนลักษณะคล้ายพิมพ์แตกปรากฏให้เห็น มีครีบขอบแนวนอนเป็นทางยาวโต้พระเพลา ตรงหางไก่มีติ่งเนื้อเกินเชื่อมติดกับด้านล่างเม็ดบัวเม็ดที่สองอ ลายจะมีสันหูและมีเสนแตกปรากฏให้เห็น ตรงกลางระหว่างเม็ดบัวเม็ดที่สี่และเม็ดที่หามีเส้นเชื่อม มีเส้นเฉียงขึ้นจากหัวไก่ไปยังบัวเม็ดที่หกและระหว่างบัวเม็ดที่ห้าและบัวเม็ดที่เจ็ด มีเสนรอยพิมพ์แตกปรากฏให้เห็น ตรงกลางจะเป็นเส้นนูนซึ่งเป็นที่บรรจุยง ด้านหลังพระเป็นเสี้ยนปรากฏให้เห็น แนวทางการพิจารณาและจุดชี้ตำหนิ พระหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงวัดบางนมโคพระนครศรีอยุธยา รายละเอียด พิมพ์ไก่หางพวงหลวงพ่อปานสนันทเถระวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พิมพ์ไก่หางพวง เนื้อพระมีเม็ดทรายผสมในเนื้อค่อนข้างมาก แต่ผิวด้านหน้ามีเปลือกผิวที่เป็นครีมดินนุ่ม ละเอียด จึงไม่ค่อยเห็นเม็ดทรายจะเห็นได้ชัดที่ด้านหลังในองค์ที่มีรอยปาดแต่เนื้อไม่ถึงกับหยาบมาก สีเนื้อพิมพ์ไก่หางพวงส่วนใหญ่มีสีอิฐ สีเหลืองนวลนมขาวสีน้ำตาล ด้านหลังองค์พระนอกจากรอยปาดแล้ว บางองค์ยังปรากฏรอยนิ้วมือของผู้กดพิมพ์อีกด้วย ส่วนด้านข้างรอยตัดขอบจะเรียบ พระหลวงพ่อปานทุกพิมพ์ขอบเรียบ อาจมีรอยปาดเนื้อเกินออกไปได้บ้าง ส่วนรูอุดผงจะปรากฏอยู่ที่สันขอบด้านบนเป็นรูกลมและลึกไว้สำหรับบรรจุผงวิเศษที่เรียกกันว่า ผงยันเกราะเพชรของหลวงพ่อปาน เป็นผงสีขาวนวลผสมกับปูนซีเมนต์และน้ำ เมื่อกรอกลงอุดในรูแล้วผงจะแห้งมีสีขาวอมเทา จอยุธยาพิมพ์ทรงไก่หางห้าเส้น มีเส้นขอบจีวรผ่านอกปลายดกในซอกแขนขวา มีเส้นลางลางต่อจากปลายหางตัว อะ พาดผ่านหางตัว อุ ปลายหางตัว อุ แหลมคมชนเส้นขวางกลางตัว มา หางตัว อุ ลงมาชนเส้นขวางกลางตัว ปลายสังฆาติด้านล่างจรดมือ โคนหางไก่เส้นบนเป็นมุมฉาก หัวไก่มีหงอนและเหนียง ขาไก่มีสี่นิ้วนิ้วด้านหน้าปลายแหลมโค้งจิกลเอ็นหน้า รายละเอียด พิมพ์ไก่หางห้าเส้นหลวงพ่อปานสนันทเถระวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พิมพ์ไก่หางห้าเส้น เป็นพิมพ์ที่มีเอกลักษณ์เด่นมาก ตัวไก่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพิมพ์ไก่ทุกพิมพ์ หางไก่งอนยาวออกเป็นห้าเส้นมีหงอนไก่และถุงใต้คอชัดเจน ด้วยเหตุที่ไก่ตัวใหญ่ทำให้ช่างออกแบบส่วนฐานบัวที่ประทับขององค์พระให้มีขนาดเล็กจนดูคล้ายไม่มีฐาน แต่ที่จริงเป็นฐานสั้นๆอยู่ใต้หน้าตักเหมือนเป็นส่วนหนึ่งขององค์พระ